หลังจากเมื่อวานที่เราทำคลิปรีวิว skin ทอง limited ของปรมาจารย์การหลบหนีไปแล้ววันนี้ถึงคิว skin ม่วงกันบ้างครับ skin ม่วงแรกที่เราจะทำการรีวิวจะเป็นของพรายน้ำ skin นี้มีชื่อว่าขนนกพิพากษา โดยช่วงของเธอนั้นก็จะมาในชุดธีมอียิปต์เลยฮะจะมีสีทองเป็นโทนสีหลัก รูปร่างหน้าตาโดยรวมต้องบอกเลยว่าสวยไม่เบาสำหรับ skin นี้เอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้ผมเลยให้ดูสักเกม2เกมแล้วกันจะได้เห็น skin เต็มๆเมื่ออยู่ in-game นั่นเองส่วนใครที่อยากได้แล้วก็จะต้องสุ่มในลูกแก้วกาชาเท่านั้นแหละครับ Richman Shop ร้านเติมเกมถูกเติมไวผ่อนได้มีเงินคืน เติมได้ตลอด 24 ชั่วโมง เติมเกม iDentity V บนเว็บไซต์รับ Richman Coin ใช้เป็นส่วนลดได้ พร้อมบริการผ่อนนานสูงสุด 10 เดือน เติมเกมชั้นนำได้ทุกเกมจ่ายได้หลายช่องทาง แถมเติมได้ทั้งในเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน Line เติมเกมราคาถูกได้เลยวันนี้ที่ Richman Shop เท่านั้น เอาละฮะแล้วตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือ skin ม่วงใหม่ล่าสุดของพรายน้ำที่มีชื่อว่าขนนกพิพากษาครับระหว่างเล่นก็ฝากเพื่อนๆดู skin กันไปด้วยครับชอบไม่ชอบยังไงสามารถคอมเมนต์บอกเราใต้คลิปได้เลยนั่นเองตรงนี้วาง spear พยายามที่จะล้อม2เครื่องกันไว้ก่อนสำหรับพรายน้ำมากันแบบยาวๆแล้วจะไปเช็คตรงบ้าน2ชั้นต้องมาดูว่าจะเจอกับใครครับเกมนี้มีทหารรับจ้างมีทนายผู้ป่วยแล้วก็สาวน้อย Little Girl เดินมาตรงนี้จะเป็นผู้ป่วยครับ เอาครับข้างหน้าจะมีไม้ให้เล่นอยู่หนึ่งแผงแล้วเดินกันมาเอาแล้วเหมือนจะเดินติดอยู่นิดนึงตรงนี้ทันหรือเปล่าแล้วตีไปก่อนหนึ่งแผงครับเอาครับโอ้โหแบบนี้เสียหายครับ survivor เขี่ยไม้กันไปแล้วผู้ป่วยเหมือนจะไม่ได้ใช้ใบฮุกเอาไปคุกด้วยพรายน้ำลงมาด้านล่างจะมาดักครับต้องมาดูว่าจะยังไงแล้วพับไม้ยื้อเวลากันไว้เอาแล้วเหมือนจะไม่มีการมองหลังเดินกันมายาวๆแบบนี้แล้ว3 2 1แล้วตีกันไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหผู้ป่วยไปโดนเร็วครับ จะเอาแล้วตรงนี้มี basement ด้วย ในเกมนี้ผมมาเล่นแบบลง rank นะฮะแล้วก็ผมมีการแบน Priestess ไปครับดังนั้นจะไม่มีการเปิดวาร์ปจากด้านบนลงสู่ด้านล่างแน่นอนครับ จับวางเก้าอี้จะรัวกันไปว่าเต็ดออเดอร์ฉายอยู่ที่ทหารรับจ้าง วาง spear กันไปก่อนแล้วพยายามที่จะซิกแซกเรียกน้ำครับ ล้อมน้ำไว้ก่อนต้องมาดูว่าจะช่วยได้แบบ safe ๆหรือเปล่าแล้ว Mercenary ตรงนี้แล้วพ้นพุ่งได้แล้วพุ่งเข้ามาโอ้โห มีการจ่าย Iron Dance พอดีแล้วความชื้นน้ำมันเพิ่มขึ้นมาได้หรือเปล่าระวังโป๊ะหนาวแล้วโดนไปก่อนหนึ่งทีทางด้านของทหารรับจ้างเกรซยังไม่ตีแล้วมีการจ่าย Iron Dance กันไปแล้วตรงนี้จะตีแบบไม่เช็ดเลือดแล้วจ่ายไปฮุกไปคุกไปอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โหเท่ากับว่าเขาเสีย item ไป2รอบแล้วนะทางด้านของผู้ป่วย ปา spear ดักเครื่องไว้ด้วยครับโอ้โหเขี้ยวจริงๆครับน้องเกรซคนนี้ มี Little Girl อยู่ใกล้ๆครับ ล้อมน้ำกันเอาไว้ก่อนแล้วจะจับวางเก้าอี้เก้าอี้หน้าก็น่าวางนะ เอาตรงนี้แหละ วางเก้าอี้จรวดกันไปก่อนแล้ว Wanted Order ฉายอยู่ที่ Little Girl Little Girl จะเข้าได้เลยหรือเปล่าแล้วเข้ามาตรงนี้ขอตีดักหนึ่งทีแล้วจะไม่โดนเข้ามาใกล้ๆยังไงมี fragment หรือเปล่าแล้วโอ้โหโดน fragment ดันออกมาพุ่งชนเข้าไปอีกหนึ่งทีครับตอนนี้ความชื้นเริ่มขึ้นมายังไง Little Girl 97% แล้วไล่ตามทางด้านของผู้ป่วยกันมาก่อนดึง spear กลับมาแล้วยึกยักกันอยู่ตีทิ้งกันไปเรียบร้อยครับโอ้โหผมไปเสียดายสาวน้อย Little Girl ครับ 97% ครับ จับวางเก้าอี้จรวด Wanted Order ฉายอยู่ที่ Mercenary Little Girl มีการ warp หาเพื่อนร่วมทีมครับ ต้องวาง spear กันเอาไว้ไล่ตามคนต่อไปน่าจะต้องเป็นทหารรับจ้าง พูดกันมายาวๆตรงนี้ครับเดี๋ยวต้องล้อมเครื่องไว้ด้วยครับ ตรงนี้โอเคล้อมได้พอดีครับ Mercenary เล่นลายนี้พุ่งมายาวๆดึงชั่วโมงกลับมาก่อนแล้วตรงนี้ blink ยังคาอยู่ในมือแล้ว3 2 1 blink เข้าไปเรียบร้อยครับ เรียกแผลแรกกันมาก่อนครับแล้วจะไล่ตามกันต่อ ตรงนี้วาง spear ดักไว้อีกหนึ่งครับเอาน้ำล้อมแบบตึงๆแล้วยังไงมีความเจ็บไปแล้วหนึ่งรอบฮะตรงนี้น้ำขึ้นให้รีบออกโอ้โหแล้ว70 กว่าเปอร์เซ็นต์ครับเปลี่ยน skill มาเป็น teleport ฮะ เกิดไซเฟอร์เหลือแค่3เครื่องเท่านั้น ตรงนี้วาง spear ดักจะล้อมน้ำไว้อีกหนึ่งต้องมาดูจะโป๊ะทันเวลาหรือเปล่าแล้วดึง spear ก็กลับมาแล้วเรียบร้อยทหารรับจ้าง เจ็บแบบ 100% ฮะ สาวน้อย Little Girl น่าจะอยู่กับทนายฮะจับวางเก้าอี้จะรวดกันไปก่อน ตอนนี้ขอเคลียร์หน้าต่างด้วยฮะ หนึ่งรอบยังไม่พังรอบที่สอง โอเคอันนี้โป๊ละเดี๋ยวเคลียร์ไม้ครับ โอ้แล้วเครื่องไซเฟอร์เริ่มขยับฮะตอนนี้เหลือแค่2เครื่องเท่านั้นนะ ฝา spear ดักกันไว้ก่อนเดี๋ยวต้องมาดูว่ายังไงครับแล้วติดตามบันเด้กันอยู่ เดินมาเช็คกลาง map กันก่อนเจอไหมไม่เจอฮะ เอ้าแล้ว Little Girl มาเซฟตอนไหน จ่าย fragment มาหนึ่งครับไล่ตามกันต่อแล้วสิงสู่เพื่อนร่วมทีม เข้ามาไกลๆจังหวะโอ้โหโดน fragment ได้กันออกมาครับเครื่องไซเฟอร์เหลือเครื่องเดียวครับต้องเร่งแล้วครับ ช้าไม่ได้แล้วด้วยจังหวะนี้มาแล้วขอพุ่งหนึ่งทีแล้วยังไม่โดนดึง spear กลับมาก่อนต้องมาดูว่าจะมีการโปะน้ำหรือเปล่าแล้วไล่มาแบบนี้แล้วโดน fragment ดักกันไว้อยู่แล้วเข้ามาไกลๆทหารรับจ้างโอ้โหแล้วโดนสองโป๊ะเลย ทั้ง Little Girl แล้วก็ทหารรับจ้างครับโดนทั้งคู่ครับ จับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จะรวดไม่ไกลครับจับมาวางกันก่อนตัวนี้ตัวเดิม ไซเฟอร์เหลือเครื่องสุดท้ายกับทนายที่ปั่นเร็วขึ้น 15% ครับ เครื่องโอ้แล้วเครื่องไซเฟอร์สั่นไกลมากครับ วาง spear ดักกันไว้ก่อน Little Girl อาจจะเข้าไม่ได้แล้วตรงนี้จะ warp หาเพื่อนร่วมทีมครับ พุ่งมาเช็คตรงกลางกันก่อนเราจะมี teleport อยู่ในมือนะ ขอเช็คนิดนึงตินในตัดไม่ได้แล้วเครื่องมันสั่นๆแบบนี้อาจจะต้องเทครับแล้วเทมาตรงนี้จะเจอกับทนายไหม ทนายไหมแล้วยังไม่เจอเครื่อง 90% ไล่กันมาใหม่โอ้โหแล้วเป็น Little Girl เอาแล้วครับ มีโอกาสทนายจะวิ่งไปช่วยทันด้วยอยู่เหมือนกันแล้วเข้ามาใกล้ๆตรงนี้ขอพุ่งชนไปก่อนหนึ่งทีเฟกเมนกันกลับมาแล้วยังไง ขออีกทีขออีกทีขออีกที ขออีกทีได้หรือเปล่า แตกไป2ครับทหารรับจ้างกับผู้ป่วยครับ เหลือทนายหนุ่มกับเครื่องไซเฟอร์ 90% ครับ โอ้แล้วอาจจะต้องบีบให้ทางด้านของสาวน้อยลุกก่อนนะ ว่า spear ดักไว้ก่อนครับถ้าเกิดเข้ามาความชื้นขึ้นก็จะรู้ครับว่าเขาอยู่ลายไหนนะ โอ้แล้วเครื่องนิ่งมากนะ ตรงนี้มาเช็คตรงบริเวณโรงแรมบ้านสองชั้นครับ ทีตันเด้งอยู่ น่าจะมาลายแถวๆนี้ครับโอเคผมเห็นแล้วทนายไม่สนครับผมไม่สน เราโฟกัสเครื่องก่อนแล้ว Little Girl ตอนนี้ลุกแล้วครับเดี๋ยวต้องใช้ spear นะ spear ล้อมกันไว้ก่อนแล้ว Little Girl จังหวะนี้ Fragment มีหรือเปล่าแล้วพุ่งมายาวๆตรงนี้ดึง spear กลับมาก่อนครับบีบด้วยความชื้นของน้ำแล้วทนายอยู่ในความชื้นทนายยังไงทนายโป๊ะไปอีกหนึ่งแล้ว Little Girl โป๊ะไปอีกหนึ่งครับต้องจับ Little Girl ขึ้นมาทนายพยายามที่จะกดเครื่องกันอยู่ต้องมาดูว่าจะจุดทันหรือเปล่า ต้องบีบไปที่เครื่องของทนายครับ ตรงนี้เปอร์เซ็นต์เครื่องโอ้โหแล้ว 99% ไม่จุดด้วยครับจับวางเก้าอี้จรวดกันไปทนายที่เจ็บอยู่หนึ่งต้องมาดูว่าจะเข้ายังไงวาง spear ดักกันเอาไว้แล้วขอพุ่งหนึ่งทีแล้วจะไม่โดนวนน้ำมาอีกหนึ่งแล้วยังไงยังไม่ได้แล้วเรียบร้อยครับโอ้โหสุดท้ายไปโดนโป๊ะน้ำทนายครับ และเกมนี้ก็เป็นเกมเก็บ4เกมแรกครับเดี๋ยวผมจะเล่นให้ทุกคนได้ดูกันอีกสักหนึ่งเกมครับจะได้ดู skin ของน้องเกรซหรือว่าพรายน้ำกันแบบเต็มๆนั่นเองฮะ โอเคเรามาดูกันต่อกับเกมที่2กับด่านหมู่บ้านริมทะเลสาบหรือว่า Lakeside Village ครับ skin นี้ย้ำอีกหนึ่งรอบครับขนนกพิพากษาของพรายน้ำใครที่สนใจต้องไปสุ่มในลูกแก้วกาชานะครับผม ตรงนี้เดินมาเช็คตรงกลางกันก่อนแล้วมีรอยเท้าก็อยู่เป็น Magician ครับ เกมนี้มีคนเฝ้าสุสานนักมายากลนักแต่งเพลงแล้วก็สาวน้อย Little Girl ตรงนี้ต้องดึง spear กันกลับมาไล่ตาม Magician ต้องระวังคาถาล่องหนของเขาเอาไว้ด้วยครับ ด้านหน้ามีไม้ให้เล่นอีกหนึ่งเข้าไม้เล่นหรือเปล่าพยายามที่จะดักอยู่ด้านหน้าทางด้านของพรายน้ำไล่เข้ามายาวๆจังหวะนี้ตีไปจังหวะแรกแล้วยังไม่โดนจังหวะที่สองแล้วตีสวนเข้าไปแล้วโอ้ย โดนได้ยังไงครับจังหวะนี้ บอกเลยว่าพรายน้ำจิตสัมผัสฮะตรงนี้วาง spear เอาไว้หนึ่งจะพยายามล้อมนายทางด้านของ Magician โอ้โหแล้ว ต้องบอกว่าใครดีดึง spear กันกลับมาก่อนแล้วความชื้นขึ้นมา 36% มีไม้ให้เล่นกันอยู่ครับ ไล่วนกันมาตรงนี้ blink จะมาใน10วินาทีแต่ต้องระวังว่าจะ blink ไม่โดนตัวจริงครับ โอ้โหแล้วดูเดินลายสวยมากนะทางด้านของตัว Magician วาง spear ไว้อีกหนึ่งพยายามที่จะล้อมบริเวณจุดจุกตรงนี้โอ้โหเราเดินฉีกมาด้านซ้ายมือครับ ไล่ตามกันมาต่อต้องมาดูว่าจะดึง spear ได้หรือเปล่าโอ้โหแล้วมันยังพุ่งไม่ได้ครับดึง spear กันกลับมาตรงนี้ตีสวนจังหวะแรกแล้วยังไม่โดน เอาครับแล้วบิงอาจจะต้องจ่ายแล้วด้วยตรงนี้จ่ายบิงกันไปก่อนครับ เอาแล้วครับผมเครื่อง Cypher เสร็จไปแล้วหนึ่งน่าจะเสร็จสามแล้วครับถ้าเกิดทรงนี้คือต้องบอกว่า Magician คือไขดีมากนะยื้อเวลาดีมากครับ Wanted Order ฉายอยู่ที่ Little Girl เครื่อง Cypher เครื่องที่2เสร็จไปที่เรียบร้อยโอ้โหแล้วสามก็เสร็จครับตามคาดครับ จะมีทางด้านของตัว dungeon อยู่ตรงบริเวณหินใหญ่ครับเดี๋ยวต้องมาดูว่าใครจะเข้าครับ มีคนเฝ้าสุสานเข้าได้นะแล้วก็ Little Girl ก็อยู่ใกล้ครับแต่ว่า Wanted Order ฉายอยู่ที่เขาครับ เขาหรือเปล่าโอ้โหแล้ว Little Girl มันจะเข้าเลยครับ ยังไงเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้จะวาง spear รอดักก่อนวางอุ้ยแล้วไปติดหินใหญ่ พุ่งชนมาโดนทางด้านของ Magician นักมายากลล้อมน้ำกันมาต่อตรงนี้ได้หรือเปล่าขออีกสักหนึ่งโป๊ครับตรงนี้ 69% โอ้โหแล้วพุ่งไม่ได้เดินไล่มา มีใช้ Illusion รอบสุดท้ายครับแล้วตรงนี้เจอรอยเท้าได้อย่างชัดเจนแล้ว3 2 1 Terror Shock ไปเลยครับ เอาละครับตรงนี้ต้องบอกกันตามตรงว่า survivor อยู่ในสถานการณ์ที่ได้เปรียบครับพรายน้ำรู้ว่าเกมต้องแก้เกมแล้วครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าเราจะแก้เกมได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้ survivor เหลือ4คนกับเครื่อง Cypher แค่2เครื่องครับ ยังไงก็น่าจะกดทันครับเอาครับเริ่มต้นด้วยการปา spear ดักกันไว้ก่อนแล้ว Wanted Order ฉายอยู่ที่คนเฝ้าสุสาน ทางด้านของ Gravekeeper น่าจะเข้าครับตรงนี้เดินมาแล้วจะใช้ความชื้นล้อมน้ำกันไว้ก่อนครับตรงนี้น้ำขึ้นมาเรื่อยๆเดี๋ยวต้องมาดูว่า Gravekeeper จะเป็นยังไง เดินมาไกลๆพุ่งมาพยายามที่ล้อมน้ำมันอยู่ที่ 80% อย่าขยับถ้าเกิดขยับโตจังหวะนี้แล้วติดเข้าไปแล้วเรียบร้อยครับโอ้โหเอาครับ คนเฝ้าสุสานช่วยไม่ได้ครับแล้วส่งนักมายากลกลับคฤหาสน์ไปก่อนเป็นคนแรกครับ เครื่อง Cypher เครื่องสุดท้ายเหมือนจะมีเครื่องกลางอีกหนึ่งเครื่องนะเมื่อกี้ที่มีสั่นๆครับ จับวางเก้าอี้จรวดแล้วก็สาวน้อยกลับไปกดเครื่องต้องล้อมน้ำครับวาง spear กันเอาไว้ก่อนตรงนี้เอาครับ ยังไงต้องล้อมไว้ก่อนเอาครับ ความชื้นอยู่ที่สาวน้อย 63% ต้องออกจาก เครื่อง Cypher กันก่อนครับ รอ cooldown ต้องปา spear อีกหนึ่งครับดักไว้เลยครับไม่ให้กดเครื่องครับ ถ้าเขากดเครื่องได้ที่งานเข้าแน่นอนผมไม่รู้ว่าเปอร์เซ็นต์เครื่องมันเท่าไหร่ด้วยเหมือนกันครับ มาตรงนี้ต้องแก้เกมอย่างเดียวแล้ว Little Girl จะเข้าเลยหรือเปล่าแต่ที่แน่ๆคนเฝ้าสุสานกำลังจะเลย phase ครับเข้ามาบีตรงหนีตีไปจังหวะแรกก็ยังไม่โดนเคลียร์ไม้กันมาก่อน ไปครับ Little Girl เข้าไม่เข้ายังเหลือทางด้านโอ้โหแล้วไปติดอีกนิดนึงอีกแล้ว ยังมีทางด้านของนักแต่งเพลงอีกหนึ่งคนครับ ที่สามารถเข้ามาได้ตรงนี้ความชื้นอยู่ที่ 56% พยายามจะเล่นกับน้ำยังไงวนเข้ามาแล้วตี Terror Shock ครับโอ้โหเกมก็อาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะครับท่านผู้ชม จับฮิวกันขึ้นมาก่อนโอ้แล้วจุดเครื่องไปเลยครับ จุดเครื่องไปเลยครับนักแต่งเพลง จับมาวางเก้าอี้จะรวดกันไว้ก่อนเดี๋ยวต้องมาดูว่านักแต่งเพลงจะหนียังไงครับจะลงท่อได้หรือเปล่าเพราะว่าตัว dungeon มันก็อยู่ตรงหินใหญ่นี่แหละครับ บุกมายาวๆตีเดตัสเด้งอยู่ต้องหาให้เจอครับถ้าหาไม่เจอเขาแซบได้เหมือนกันวนมาอ้าวแล้วแบบนี้เขาเรียกว่ามอบหรือเปล่าท่านผู้ชม แล้วท่านผู้ชมอย่างนี้เขาเรียกว่ามอบหรือเปล่าครับผมโอ้โห จากเกมที่ตามหลังอยู่ครับกับพลิกสถานการณ์มาชนะได้เฉยเลยครับและนี่ก็จะเป็น skin ม่วงใหม่ล่าสุดของพรายน้ำที่มีชื่อว่าขนนกพิพากษาครับ